ลงพื้นที่ไปดูต่อกันที่อำเภอท่าสองยางที่จังหวัดตากกันหน่อยครับคุณผู้ชมครับทางด้านหน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่ชายแดนเนี่ยให้การช่วยเหลือผู้หนีภัยความไม่สงบชาวเมียนมาตามหลักสิทธิมนุษยชนครับ จากกรณีเกิดการสู้รบกันในฝั่งเมียนมานะครับบริเวณกองบังคับการกองพลน้อยที่7อำเภอแลงปอยจังหวัดผาอันรัฐกะเหรี่ยงประเทศเมียนมาซึ่งตั้งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับบ้านแม่สลิดน้อยตำบลแม่สองอำเภอท่าสองยางที่ตากเนี่ยนะครับส่งผลให้มีผู้หนีภัยความไม่สงบชาวเมียนมาอพยพข้ามชายแดนมาฝั่งไทยครับคุณผู้ชมก่อนที่จะไปอาศัยอยู่ในพื้นที่ความปลอดภัยชั่วคราวที่วัดธรรมจาริกแม่สลิดหลวงตำบลแม่สองอำเภอท่าสองยางทั้งหมดเนี่ยประมาณ207 คนด้วยกัน ทางด้านของหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่35ก็มีการจัดกำลังพลพร้อมกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอท่าสองยางแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็นำผ้าห่มกันหนาวแล้วครับสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นรวมถึงอาหารแล้วก็น้ำดื่มไปมอบให้แก่ผู้หนีภัยความไม่สงบชาวเมียนมานะครับตามหลักสิทธิมนุษยชนนั่นก็คือหลักการที่ว่าด้วยสิทธิและเสรีภาพขั้นพื้นฐานที่มนุษย์ทุกคนพึงมีโดยไม่คำนึงถึงเชื้อชาติศาสนาเพศหรือว่าสถานะอื่นๆซึ่งเป็นสิทธิที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิดแล้วก็เป็นสากลด้วย โดยมีเป้าหมายเพื่อให้ทุกคนนั้นดำรงชีวิตอย่างมีศักดิ์ศรีและได้รับการปฏิบัติอย่างเป็นธรรมนะครับนอกจากนี้เองหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่35ก็ยังมีการจัดกำลังพลปฏิบัติภารกิจในการเฝ้าตรวจพื้นที่ช่องทางธรรมชาติแล้วก็ลาดตระเวนตลอดพื้นที่แนวชายแดนนะครับเพื่อป้องกันการลุกล้ำอธิปไตยไม่ให้เกิดผลกระทบต่อความปลอดภัยให้แก่ประชาชนชาวไทยที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ตามแนวชายแดนตลอด 24 ชั่วโมงครับ